สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ แทรกเตอร์โดม Channel นะครับ วันนี้พามาดู แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ครับ ไถผานพรวนครับ ไถไร่นะครับวันนี้ อ่า มีหลายท่านนะครับ ขอเข้ามารีวิว เอ็ม เจ็ดสิบ หน่อยได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ตัวนี้เป๋นิดๆครับเนี่ย เป๋อยู่นะครับ ก็แปลงวันนั้นนะครับ แปลงที่ดันวันนั้นน่ะ นี่ครับ มาพร้อมกับผานหกครับ ดี เอส สองสี่หก เอฟ นะครับ ทำไมถึงเป๋ ตัวนี้รู้สึกว่าเป็นใบคมนอกนะครับ คมนอกหมดแหละ แต่ผมไม่รู้นะไอ้ที่เขาพูดเขาคมนอกคมในอะไรมันดีนะครับ ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตัวนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้ไปศึกษามานะครับ คมนอกคมในเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวจะไปศึกษามาอยู่ครับ เกี่ยวกับคมนอกคมใน ไถเข้าดีมากครับ เออร่องนี้ไม่เปรนะครับ โอ้ก็เปรอยู่เปรนิดๆเดียวครับ ไถแล้วก็จะเอาที่ยกร่องนะครับ ตัวยกร่องอ่ะของผมมายกนะครับ แต่คันนี้ไม่ใช่รถผมนะครับ รถผมก็อัดฟางอยู่นะครับ นะ เดี๋ยวยังไงนุ่นแหละครับ สงสัยมันจะไป หางานรับจ้างขับเอาครับ เพราะรถตัวเองไม่ได้ขับไง นะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับ ก็นี่แหละก็มาหาถ่ายแบบนี้แหละครับ ผมมาผมผมก็ยังมีคลิปลงอยู่หรอกถึงรถผมไม่ได้ทำก็ ก็ตามนะครับ ผมก็มาถ่ายคลิปรถนะครับ คนแถวบ้านนะครับ ก็ ก็เยอะนะครับ รถไถแถวบ้านผมนะครับ ส่วนมากเป็นห้าสิบนะคุณผู้ชมแถวบ้านผม นี่ครับ ดินมันร่วนดีมากเลยนะครับ ไถหลายครั้ง <coughs> ขออภัยครับไถหลายครั้งแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ ไถหลายครั้งมาพวนนะครับ วันนี้ก็น่าจะยกได้นะฮะ นี่ครับ วันนี้ก็ นี่พามาดูเล็กน้อยนี่นะครับ แล้วก็มาพูด บรรยายอะไรต่างๆนี่นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนกลับมาครับนี่ครับกำลังมาครับ นี่ครับ ตัวนี้ท่อเดิมๆนะครับโอ้อันนี้เงาแล้วครับเนี่ย ใบมีดเงาแล้วครับคันนี้ นะครับเฉพาะตัวใบมีดนะครับ ไม่ใช่ตัวใบดันนะครับ ตัวใบมีดนี่เงานะครับ แต่ว่าตัวใบดันยัง ก็ใกล้จะเงาแล้วครับ เริ่มดำๆแล้ว ถ้าเอาตัวดำๆออกอีกนิดนึงก็เงาแล้วครับเนี่ย แต่ว่าตัวใบมีดนี่เงาเรียบร้อยครับ นี่ครับ ก็ไถไถเข้าดีนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแท็กเตอร์โดมด้วยนะครับรอชม อี พี หน้าครับสนุกม่วนกรุ๊ปแน่นอนครับสวัสดีครับ